สวัสดีค่ะวันนี้นะคะหมูจะมาทำคลิปแนะนำเพื่อนๆนะคะในหัวข้อที่ว่าสินค้า1บาทใน Shopee นะคะซื้อได้1บาทจริงๆหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสมมติว่าเราเข้ามาในหน้าแรก Shopee ใช่ไหมคะบางทีอะเราเลื่อนแบบ หน้าจอหน้าแรกหน้าหลักของ Shopee บางทีเราก็เลื่อนไปเจอสินค้า1บาทประมาณนี้ใช่ไหมคะแบบเวลาที่เราแบบ ค้นหารายการสินค้าแล้วเพื่อนๆหลายท่านอาจจะมีความสงสัยว่าเราซื้อได้1บาทจริงๆหรอเราสามารถซื้อได้ในราคา1บาทจริงๆแต่ว่าบางร้านอาจจะจำกัดจำนวนนะคะหรือสมมุติว่าเราอยากได้สินค้าราคา1บาทอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างเราอาจจะทำการ search สินค้าตรงนี้ค่ะ เราก็อาจจะพิมพ์ว่าสินค้า1บาท พอเรากดคำค้นหาเนี่ยมันก็จะมีสินค้า1บาทสินค้า1บาทส่งฟรีสินค้า1บาทลูกค้าใหม่ส่งฟรีตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะว่าจะมาลองกดเล่นดูก็ได้แต่ว่าเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวจนเกินไปหมูจะลองกดไปตรงที่สินค้า1บาทดูนะคะแล้วก็คลิกไปมันก็จะขึ้นรายการสินค้าที่เป็น1บาทนะคะสมมติว่าหมูว่าจะซื้อกระดาษทิชชู่ อันนี้นะคะในราคา1บาทเราก็ติ๊กเข้าไปที่กระดาษทิชชู่นะคะ ซึ่งมันเหมือนจะเป็นราคา flash sale เนาะเหมือนแบบจบใน1วันอีก18ชั่วโมงนะคะเราก็ทำการเพิ่มสินค้าลงไปรถเข็นค่ะ จากนั้นกลับไปที่รถเข็นเลยนะคะทีนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นราคา1บาทจากห่อละ29บาทนะคะอันนี้ราคาต่อ1ห่อนะ ทีเนี้ยถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าราคา1บาทเนี่ยเราได้กี่ห่อให้เราทำการกดบวกเพิ่ม นะคะก็ยังได้ราคา1บาทอยู่กดบวกเพิ่มอีกทีหนึ่งทีนี้เนี่ยถ้ามีการแจ้งเตือนแบบนี้ว่าคุณสามารถซื้อสินค้าในราคานี้ได้แค่2ชิ้นหากมากกว่านี้ราคาจะเปลี่ยนเป็นห่อละ10บาทเราลองกดตกลงดู ถ้าเราซื้อมากกว่า2ห่อสมมติว่าหมูเอา3ห่อจากเมื่อกี้1บาทจะกลายเป็น10บาทแล้วกด4ก็กลายเป็นห่อละ10บาทนะคะก็คือแปลว่าร้านนี้เขาให้ราคาสูงสุดเอาห่อละ1บาทอะเราซื้อได้แค่2ห่อพอเราลดมาที่2ห่อเนี่ยราคาเป็นบาทหนึ่งถ้าเอา3ห่อ เป็น10บาทแล้วนะคะเพื่อนๆเห็นภาพเนาะโอเคหมูจะซื้อในราคาห่อละ1บาทกด-2ไปอ่ะก็จะได้ราคาห่อละ1รวมเป็น2บาทติ๊กเข้าไปค่ะแล้วกดชำระเงิน ทีนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีค่าส่งอยู่27บาทซึ่งมันอาจจะไม่คุ้มทีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมากดเลือกใช้โค้ดส่วนลดค่ะ เรากดเป็นส่งฟรีนะคะก็กดไปเอาเป็นอันนี้นะคะ ส่งฟรี มันก็จะเป็น0บาททีนี้เท่ากับว่าจากที่มีค่าส่งเมื่อกี้พอเรามีโค้ด ลดแล้วเหลือ0บาทเท่ากับเราจ่ายแค่2บาทจริงๆนะคะอ่ะเราก็เลือกวิธีการชำระเงินในคลิปนี้หมูขอเป็นจ่ายด้วย Shopee Pay ธรรมดานะคะเราจ่ายแค่2บาทกดสั่งสินค้าได้เลยว่าเราสั่ง2บาทได้จริงๆไหม ใส่รหัสพิน 6 หลักของ Shopee Pay นะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยเราได้ชำระเงินจำนวน 2 บาทนะคะ ก็กดกลับไปที่หน้าแรก การแจ้งเตือนนะคะ มันจะอยู่ฝั่งผู้ซื้อก็คือการชำระเงินของหมูสำเร็จแล้วนะคะ ก็คือซื้อทิชชู่ในห่อละ 1 บาทได้ทั้งหมด 2 ห่อตามจำกัดจำนวนของร้านนะคะ ค่ะเพื่อนๆสำหรับวิธีการซื้อสินค้า 1 บาทใน Shopee ก็จะประมาณนี้เลยนะคะว่าเราสามารถซื้อสินค้า 1 บาทได้จริงๆแต่ว่าร้านค้าจะมีการจำกัดจำนวนอย่างที่เพื่อนๆเห็นกันไปเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะก็อย่างน้อยก็ทำให้เราซื้อสินค้าหรือว่าได้ของในราคาที่ถูกด้วยนะคะก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ